สวัสดีครับวันนี้ มาทำ quest ประจนภัย มาที่เมืองปิซ่า ไปที่ estate ของเซอร์มอร์ดีนานะครับ คฤหาสน์ของเซอร์มอร์ดีนาดูสิว่า เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร พบกับ The Genius of the Century เหรอ ผู้อัจฉริยะในศตวรรษเลยเหรอ ใครเอ่ย คนนี้ก็ให้งานรับงาน หาของ แล้วก็สำรวจแผนที่ได้เหมือนกันนะครับ เมืองปิซ่า เราก็รับ quest มานะมาหาเขา ใครต้องการ ให้เราดูแล ให้เราช่วยเหลือ อ๋อนี่ของเขาเอง Terrible Headache เหรอ ปวดหัวเหรอ ฮะ Leonardo da Vinci ด้วย วาดรูปเหรอ Dressing Patrol ภายใน estate นี้ Genius of the Century เนี่ย ไปเอารูปวาดจากดาวินชีนะ งานนี้ เราจะไปทำ very good ดีมาก ก็ดาวินชีทำงานอยู่ที่จีนัว เราระมัดระวังการนำ รูปกลับมาด้วยนะ
Yes? What sort of information do you have for me?
โอเคเราคง ไปเมืองเจนัวนะครับ มาถึงเมืองจีนัวเราก็ไปที่โรงแรมกันนะครับ ดูสิ ดาวินชีอยู่ตรงนี้หรือเปล่า Leonardo da Vinci โอ้เขาวาด รูป ที่เป็นในนั้นนะ ผู้หญิงเนาะ แล้วก็ปั้น งานศิลปะ แล้วก็คิดค้น อะไรหลายๆอย่าง โอ้ เจอตัวจริงด้วย สุดยอดเลย นี่ มีอะไรให้ช่วยเปล่า ก็จะเอารูปวาดนะ ของดุก ที่มาโดน่า ไม่ อ๋อเขารีบให้เรา รีบจ้างอ่ะ <laughs> ต้องไม่สามารถให้ตอนนี้ มีอะไรปัญหาอะไรเหรอ ไม่สามารถสำเร็จการ ลงสี เพนติ้งได้นะ ไม่อยากทำงานที่ไม่สำเร็จให้ แล้วมีอะไรเอ่ย จะมีงานวิจัยใหม่ๆของเขาเหรอ อะไรเนี่ย สงสัย ถ้าเราเล่นได้ต่อไปคงเป็นระดับ superior นะครับ Leonardo da Vinci คนนี้ แต่เท่าที่ผมดูมายังไม่ปรากฏ ขึ้นมานะ ตัวละครคนนี้ยังไม่ปรากฏ ให้เรา ใช้ได้ ประวัติศาสตร์ของมนุษย์เหรอ ใช้เวลานะในการจะทำงานของดุกคนนี้ได้นะ วาดรูป แล้วก็ยังไงเหรอ อ๋อ ก็บอกว่า เราจะช่วยเขาได้นะ ช่วยงานวิจัยเขาได้ ต้องหาของมาให้เขาเหรอ ในการ ทำสีเหรอ Experiment with <laughs> ทำการวิจัยศึกษาเขาด้วย ดรอป ลงไปในตอนกลางคืนเหรอ และกลางวัน ยากกว่าการแล่นเรืออีก <laughs> ทุกสิ่งทุกอย่างก็ตกลง ที่ก้นใช่ไหม แม้ว่ามนุษย์เราจะยืนอยู่บน ยอดของโลก บนสุดของโลก จะเชื่อว่า เราจะค้นพบ อะไรใหม่ๆใช่ไหม เอาครับมาช่วยฉันนะ เหมือนกับเป็นนักเรียนนะ Good work ทำงานวันนี้ <laughs> เอาส่วนผสมมาให้ อะไรต้องการอะไรล่ะ นาซิซัสแล้วก็ไข่ สงสัยเราต้องไปซื้อแน่เลย
Welcome to the best tavern in the world.
โอ้ ดูสิ ต้องไปหานาซิซัส หาของจากในเมืองมาให้เขานะครับ เราได้ของตามที่ดาวินชีต้องการก็ ไปที่ โรงแรม ในเมืองจินัวนะครับ โอ้เร็วกว่าที่ฉันคิดอีกโอ้เราของมาให้เขาละ เรามาทำการ ทดลองกันเลย มีใครปรากฏขึ้นนะ G O G O วา ซาริ ใครเอ่ยเนี่ย สังเกตงานของ ดาวินชีมาเป็นสัปดาห์แล้วเหรอ หรือไง ไม่ได้พักเลย <laughs> โอ้ไร <laughs> ทำไม คุณไม่ คุยกับ ชายคนนี้ก่อน ที่จะเราระหว่างที่จะสำเร็จงานวาดรูป จะได้เรียนรู้อะไรกันและกันเนาะ ทั้งคู่ก็คอยดาวินชี <laughs> จีโอจีโอ
Welcome to the best tavern in the world.
โอเคลองดูซิเกิดอะไรขึ้น อ๋อ ให้เราไปตบปลา ให้เราไปตบปลา สาม ให้ได้3ตัวนะ <laughs> สามไม่เล็ก3ตัวนะ เดี๋ยวเราไปตบปลา3ตัวนะครับ พอเราออกมาในทะเล ก็จะตบปลาก็มีฉากคุยกับ GOGO นะครับ อ๋อ ดาวินชีเป็น perfection นี่คือเนียบนะ ทำอะไรต้องละเอียดรอบคอบสวยงาม จะเขียนหนังสือเกี่ยวกับเขาด้วย เรื่องราวเหล่านั้น แล้วเราก็มาตบปลาด้วยกัน <laughs> โอเค ผมก็จะตบปลานะครับ พอเราตบปลาเรียบร้อยได้3ตัวแล้วก็ถึงเวลาเราไปหา Leonardo da Vinci โอเค ครับ มาที่โรงแรมในเมืองจีนัวเจอดาวินชี เสร็จงานแล้วยังเนี่ย เราวาดรูปเสร็จแล้วเนาะ ขอบคุณที่เราได้ช่วยเขาเนาะเราหวังว่าจะได้รับพบกันใหม่นะ
Welcome to the best tavern in the world.
โอเค เราก็เอารูปวาดไปให้ มอร์ดีนานะ ที่เมืองปิซ่า มอร์ดีนา เอสเตท ก็ไม่ยากนะครับ quest นี้ welcome เลยเราเอารูปมาให้เขาละ จากดาวินชีวาดให้นะ ชอบใจเลย ก็จะให้ของรางวัลให้เราด้วย แล้วก็กลับมาอีกครั้งนะ เรียบร้อยสำเร็จ
I'm glad I could be of help.